พวกเราเป็นนักบวช ได้ชื่อว่าเป็น ตัวแทนของพระพุทธเจ้า พร้อมใจกันศึกษาเราเรียนธรรมวินัย เมื่อรู้จักข้อวัดปฏิบัติแล้ว ก็ลงมือปฏิบัติฝึกหัดตนไป เอาชนะกิเลสหยาบๆไปก่อนเบื้องต้นนะ การปฏิบัติเบื้องต้นนี่ มันจะต้องได้ออกแรงมากสมควรทีเดียวอะ เพราะกิเลสมันหยาบ ถ้าไม่ออกแรงมากหน่อยมันก็เอาชนะกิเลส ชั้นหยาบนี้ยังไม่ได้ เมื่อนักบวชนี่นะ เป็นผู้ฝึกตนปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยไปจนเห็นผล ขึ้นในใจของตนเอง มั่นใจในพรหมจรรย์ได้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้เผยแผ่ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ ให้แก่ ผู้อื่นต่อไป ทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ แต่ถ้าหากว่า ยังฝึกตนไม่ดีพอสมควร เช่นนี้ก็ ยังจะทำประโยชน์ผู้อื่นไม่ได้ เพราะประโยชน์ตนก็ยังไม่เป็นไป ยังไม่เป็นหลักเป็นฐาน ดังนั้นผู้ บวชเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ พรรษา10ขึ้นไป ได้ชื่อว่ายังอยู่ใน จัดว่าเป็นผู้ยังใหม่อยู่ แต่พรรษาหนึ่ง ถึงพรรษา5อันนี้ต้องถือนิสัยอยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์ ฝึกปรือ อยู่ใกล้ชิดกับอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็ทั้งศึกษาเล่าเรียน ธรรมเรียนวินัย ให้รู้ แล้วก็ท่องปฏิโมกข์ จำให้ได้ ช่วงระยะ5 ปีเนี่ย เราฝึกฝนตนทางด้านการศึกษาเราเรียนบ้าง การเจริญสมถะวิปัสสนาบ้างควบคู่กันไป ไม่เช่นนั้นแล้ว มันก็บกพร่อง มันไม่มีความรู้แล้ว ก็เอาตัวรอดไม่ได้ เพราะว่าใครๆจะตามไปสอนเราทุก แห่งทุกหนทุกเวลาไม่ได้เลย ผู้อื่นเพื่อนก็สอนได้เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง พอต่อจากนั้นไปแล้วก็ ตัวเองเนี่ยสอนตัวเอง ทีนี้เมื่อตนไม่มีความรู้ในธรรมวินัย ก็ไม่มีอุบายแยบคายจะมาสอนใจตัวเองได้ นั่นแหละมันเป็นเหตุให้เสื่อม จากพรหมจรรย์มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเมื่ออยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์ ก็รีบเร่งเรียนเข้าไป ปฏิบัติเข้าไป ไม่ท้อไม่ถอย ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จำเอาธรรมะที่ท่านแสดงให้ ทีละเล็กทีละน้อยไป วันนี้ท่านแสดงเรื่องอะไร ซึ่งเป็นหัวข้อ อย่างนี้นะแล้วท่านอธิบายว่าอย่างไร นี่เราก็ต้องกำหนดจำไปทีละน้อยละน้อยไป มันก็ได้ความรู้ความฉลาดในธรรม ในวินัยไป ถ้าฟังเฉยๆฟังแล้วไม่คิดว่าจะจดจำเอาหัวข้อธรรมะอะไร อันที่เป็นหัวข้อสำคัญสำคัญที่ท่านแสดงไปอย่างนี้ เราจะฟังอยู่ไปจักกี่กันกี่ครั้งกี่หนมันก็ไม่ได้ผล ไม่ได้ความรู้ความฉลาด อะไร พวกนักเรียน สำหรับที่จะไปแต่งกระทู้เนี่ยนักธรรมตรีโทเอกก็ดี โดยเฉพาะนักธรรมโทธรรมเอกขึ้นไป ต้องแต่งเป็นทำนองเทศนาโวหาร ต้องอธิบายกระทู้ธรรมให้สัมพันธ์กันไป มีอุปไมยอุปมา มีภาษิตมาอ้าง นักธรรมโทก็ยกภาษิตมาอ้างสองข้อ ขึ้นไป นักธรรมเอกก็ยกภาษิตอื่นมาอ้างสามข้อขึ้นไป นักธรรมตรีก็ยกภาษิตมาอ้างหนึ่งข้อ นั่นแหละ เมื่อผู้ใดฟังธรรมะ บ่อยๆเข้าไปถ้าฟังเป็น จับเอาใจความได้ เอาไปนึกคิดตรึกตรองพิจารณา ให้เข้าใจความหมายแห่งธรรมะที่ท่านแสดงไป เช่นนี้แล้วก็สามารถแต่งกระทู้ได้ เพราะฉะนั้น การฟังนี่ก็ชื่อว่าเท่ากับว่าเป็นการศึกษาเราเรียน อีกประการหนึ่ง นอกจากเขียนนอกจากอ่าน แล้วก็ ฟังอีกประกอบเข้าด้วย เป็นอย่างนั้น เช่นท่านแสดง ถึงเรื่องพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ เราฟังไปก็จำไป หากว่า พุทธประวัติออกมาอย่างนี้ เราก็สามารถ จะตอบปัญหานั้นๆได้ เพราะประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านั้น มันยืนตัวอยู่แล้ว ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อะไร เช่นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรอย่างนี้นะ ทุกคนก็จะต้องตอบว่าตรัสรู้ อริยสัจธรรมทั้งสี่ แต่นั้นก็ยังไม่ถูกโดยสมบูรณ์นั่น ก็ต้องตอบว่าตรัสรู้ในญาณทั้งสาม คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ แล้วก็จบลงด้วยการรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ ถ้าตอบอย่างนี้มันก็ถูก บริบูรณ์ดีเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะหลักสูตรก็มีอยู่นั่นแล้ว ก็เมื่อพระองค์ตรัสรู้ทีแรกนะพระองค์ก็ตรัสรู้ในญาณสามนั่นแหละ เมื่อ อาสวัคยญาณบังเกิดขึ้นแล้ว ก็ทรงรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ โดยสมบูรณ์ เป็นอย่างนั้น ถ้ายัง อาสวัคยญาณยังไม่เกิด อริยสัจธรรมทั้งสี่ก็ยังไม่แจ่มแจ้งเต็มที่ นั่นแหละให้ต้องเข้าใจ ใน พุทธประวัตินี่ เมื่อเราศึกษาไปฟังไป พิจารณาไป มันก็จะเป็นเครื่องสนับสนุนศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสของเราให้แรงกล้าขึ้นไปโดยลำดับ โดยที่เรามานึกว่า พระพุทธเจ้านั้น ทีแรกพระองค์ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ คนธรรมดาทดเหมือนกับคนทั่วๆไป ทีนี้พอว่าพระองค์ปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ตั้งใจทำกุศลคุณงามความดีไป ไม่ท้อไม่ถอย บางชาติก็ออกบวช เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง แต่ท่านบวชแล้วท่านก็ ไม่มีสึกเลย อยู่ไปจนตลอดชีวิต ในประวัติกล่าวว่าตอนครั้งศาสนา พระพุทธเจ้ากัสสปะนี่ พระองค์เกิดในตระกูลพราหมณ์ มิจฉาทิฏฐิ พราหมณ์เหล่านั้นนับถือศาสนาพราหมณ์ ไม่เลื่อมใสในพุทธศาสนา แต่บังเอิญ ผู้เป็นบุตรเนี่ยได้นามว่าธรรมปาระ เจริญไว้ใหญ่โตมาก็ไปได้ เพื่อนคนหนึ่ง ที่เป็นอุบาสกได้บรรลุอนาคามี ในครั้งนั้นน่ะ ได้ไปผูกมิตรกับ อุบาสกอนาคามีคนนั้น บัดนี้อุบาสก คนนั้นก็พยายามชักจูง สหายของตน ที่จะให้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทีแรกเพื่อนก็ไม่ยอมไปเลย วันที่จะไปจริงๆก็ลงอาบน้ำด้วยกัน แล้วอุบาสกนี่ก็ชักชวน ทีแรก ชักชวนด้วยปากเปล่าไม่ไปเอาจับแขน จับแขนชักชวนก็ไม่ยอมไป บัดนี้ก็จับผมเปีย พอจับผมเปียก็นึกขึ้นมาได้ว่าแม่เรื่องนี้ดูท่าจะสำคัญมาก เพราะว่าใครๆนั้นไม่ยอมไม่สามารถที่มาจับผมเปียเราได้เลย เพราะเขาถือกันมากนี่พวกพราหมณ์ แต่เพื่อนของเราคนนี้นะมันสามารถมาจับผมเปียเราอย่างนี้นี่ ดูถ้าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ เพื่อนถึงได้ลงมืออย่างนี้ ก็จึงได้ตกลงว่าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ฟัง ก็คงจะทรงแสดงให้เหมาะสมกับ อุปนิสัยวาสนานั่นแหละ ก็ได้ศรัทธาเลื่อมใสทันทีเลย เมื่อมีศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ ขอบวชเลย พระองค์ก็บวชให้ พอบวชให้แล้ว ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยจบพระไตรปิฎก แล้วก็สั่งสอนสานุศิษย์ ให้ศึกษาเล่าเรียนสืบต่อกันไป คนสมัยนั้นอายุ 20,000 ปีเป็นอายุไข ดังนั้นในชาตินั้นแหละพระองค์ ได้เผยแผ่ พระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้แก่ประชาชน ทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์มากมาย ก็ เพราะว่าได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านี่ ถึงออกบวชอย่างไรก็ไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ในชาตินั้น มันขาความปรารถนา นี่แหละ ให้พากันพิจารณาเอาฟังเอา อันพระโพธิสัตว์ที่ท่านสร้างบารมีมาในสงสารนี่นะ แม้ผู้ที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ก็เหมือนกันนะ เมื่อ คราวใดมาเกิดในโลกนี้ หากมาพบพุทธศาสนา บางคนก็ได้ออกบวช เมื่อบวชไปแล้วอินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้าเต็มบริบูรณ์ได้ ก็ยังบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้ในชาตินั้น แต่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิต ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามไป บางชาติเกิดมาในโลกนี้ไม่ได้พบพุทธศาสนา ก็ได้ออกบวชเป็นฤาษีดาบส บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร ในตำราท่านกล่าวว่าส่วนมาก พวกฤาษีนี่ <coughs> ชอบไปอยู่แต่ในป่าหิมพานต์ คือในประเทศอินเดียนี่นะมันเป็นศูนย์กลาง ของโลก ผู้มีบุญทั้งหลายส่วนมากก็ไปเกิดในประเทศอินเดีย นั่นแหละ พวกนักบวชออกบวช ไปอยู่ในป่าหิมพานต์ คนสมัยนั้นก็ไม่มากบัดนี้ ต้นไม้ อันใดก็อุดมสมบูรณ์ไม่ดอกไม่ผล ไม่อดไม่อยาก พระฤาษีเหล่านั้นไปหาเก็บเอาผลไม้นั้นมา ขบฉันแทนข้าว ก็อยู่กันไปได้ นี่แหละการที่ ท่านออกบวชเป็นฤาษีดาบส อันนั้นก็แสดงว่าไปประพฤติ เนกขัมมะบารมี บางชาติก็ได้ ไม่ได้ออกบวชได้ครองเรือน เมื่อได้ครองเรือนก็ได้ทำคุณงามความดี ไปตามกำลังความสามารถ อันชีวิตของคนเราที่เป็นมาในสงสารน่ะ มันเป็นอย่างนี้แหละ มันสุดแล้วตั้งแต่กรรม ที่ตนทำลงไว้นั่นมันจะแต่งไปอย่างไรอ่ะ ผู้ใด ทำกรรมอันใด กรรมนั้นก็ตามตกแต่งให้อย่างนั้นไป ตามความชอบใจของผู้นั้น มันหนีกรรมไปไม่พ้นคนเรานะ อ้าวผู้ที่ชอบอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ สร้างบุญบารมีไป เมื่อบุญบารมีมันเต็มบริบูรณ์แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา แต่เมื่อ พระบารมียังไม่เต็ม ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ก็ต้องสร้างบารมีเรื่อยไป ผู้ไม่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ก็ได้ ทำบุญให้ทานรักษาศีลไป ฟังธรรมไป แต่บางชาตินะเกิดมาไม่ได้พบพุทธศาสนา ก็อาจจะหลงนับถือเทวดาอินทร์พรหมไปตาม ความนิยมของคนสมัยนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ใน ปัจจุบันนี้นะ พอมีผู้เอาศาสนาพราหมณ์มาเผยแผ่เท่านั้นนะ คนไทยเรานี่ก็พากันนับถือ ไปเลย นี่แสดงว่าการท่องเที่ยวมาในสงสาร แต่ชาติหนหลังนั่นนะ ก็เคยนับถือศาสนาพราหมณ์นี่มา เคยทำพิธีบวงสรวงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆให้มา รับบวงสรวง แล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ มีลาภ สักการะมากมายอะไรว่ากันไป นิสัยอันนั้นมันติดตามมานะ เพราะฉะนั้น มันถึงได้หลงไหลนับถือกัน จนถึงในปัจจุบันชาตินี้ พ่อค้าหัวใสมันก็สร้างศาลเจ้า ทำอย่างสวยงามเอาตั้งไว้ขาย ให้ผู้ที่นับถือ ลัทธิศาสนาพราหมณ์นี่แหละ ซื้อเอาไปตั้งไว้ใน บ้านเจ้าของ อันหมู่นี้นะ มันเมื่อเวลา อินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้า ปัญญายังอ่อนอยู่ มันก็เลยต้องถือไปทุกอย่าง เจออันใดก็ถืออันนั้น เอาเกิดมาพบพุทธศาสนา บ้าง ศาสนาพราหมณ์บ้างปนกันก็นับถือทั้งสองอย่าง นั้นไปอย่างนี้แหละ ลองสังเกตดูคนเรานะ คราวนี้เมื่อผู้ใด ได้มาศึกษาสดับตรับฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยที่ท่านย้ำถึงเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนี่ ผู้ฟังเข้าไปแล้วพิจารณาเห็นชอบตามแล้ว ว่าสัตว์ทั้งหลายนี่มีกรรมเป็นของตนนะ ผู้ใดทำกรรมอันใดต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น เรื่องความสุขความทุกข์ไม่มีใครหยิบยกเอามาให้ใครได้ มันเกิดจากผลแห่งความดีหรือความชั่วแต่ละบุคคลทำเอามาต่างหาก มันมาเห็นแจ้งขึ้นในใจอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็เว้นได้เลยแบบนี้นะ เว้นลัทธิอื่นศาสนาอื่นแล้ว ไม่แล้ว เพราะมองเห็นแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ อันที่ว่า ชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยผู้อื่นนี่นะ อาศัย ผู้อื่นรักษาดูแลให้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นมาช่วยรักษาดูแลให้หมู่นี้ ไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งแทงตลอดแล้ว พระองค์ไม่ได้ทรงแสดงว่าชีวิตของคนเรานี่มีเทวดามารักษา เท่านั้นตนเท่านี้องค์ ว่าอย่างนี้นะไม่มีในตำราเลยแต่ว่าตำราพราหมณ์นะเขามีเนี่ย ไอ้อย่างเช่นว่า นี่แหละเรื่องเอาศาสนาพราหมณ์มาปนกับศาสนาพุทธ เช่นอย่างเรื่องหล่อพระประจำวันหมู่นี้นะ เอา วันอาทิตย์ พระประจำวันนั้นมีรูปร่างอย่างนั้น วันจันทร์พระประจำวันอย่างนั้น อะไรมันก็เอามาบวกกับศาสนาพราหมณ์เข้าไป อ้าวคนไทยเราก็เชื่อ ไปบูชาเอามา อย่างนี้แหละเช่นพระห้ามญาติ พระ ปางลีลาบ้างพระ สะดุ้งมารบ้าง อะไรหลายจนว่าครบแหละ จนครบปี วันเกิดของคน วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นู่น แต่แท้ที่จริงแล้ว ในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงไว้เลย แต่คนก็ไปเชื่องมงายกันนะ ไปเชื่อจากตำราพราหมณ์ เอามาแทรกพุทธศาสนาเข้าไป หมู่นี้นะ นั่นนะสมควรศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ อันพระพุทธรูปนี่ หล่อขึ้นไว้สำหรับ เป็นที่กราบที่ไหว้ที่สักการะบูชา แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงเท่านั้นเองนะไม่ได้หมายเป็นอย่างอื่นเลย เพราะในฐานะที่เรานับถือพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐในโลกเนี่ย ก็จึงได้มีรูปพระองค์ไว้ เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา เป็นเหตุให้จิตใจน้อมนึกถึงพระคุณของพระองค์ แล้วจะไม่ได้ประมาทจะพยายามสำรวมตนให้ดีตลอดไป ถ้าเพียงได้แค่ เห็นรูปเขาแล้วก็ไปกราบไปไหว้เท่านั้น แล้วบัดนี้ ไม่เพียรพยายามคิดจะละความชั่วทำความดี ตามที่พระองค์เจ้าแนะนำไว้อย่างนี้ การกราบการไหว้การนับถือพระพุทธรูปนั้นก็มีผลน้อย ไม่มีผลมาก ผู้ได้เห็นพระพุทธรูปแทนองค์พระพุทธเจ้าแล้ว หวนมีศรัทธาเลื่อมใสขึ้นว่าในพระคุณของพระองค์ แล้วก็น้อมนึกว่าพระองค์สั่งสอนพุทธศาสนิกชนอย่างไรบ้าง แล้วพระองค์สอนให้คนเราละความชั่วทำความดี เอาตัวของเรานะมีความชั่วอะไร อยู่ในตัวนี้บ้าง อย่างนี้นะมันต้องทบทวนเข้ามาดู เมื่อรู้ว่า ตนนั้นมันยังชอบทำความชั่วอย่างนี้อยู่ เช่นนี้แล้วก็เพียรละความชั่วนั้นออกจากจิตใจซะ แล้วความดีใดที่ตนยังไม่ได้ทำ เช่นอย่างว่าศีล ยังรักษาให้สมบูรณ์ไม่ได้ ได้บ้างเสียบ้างอย่างนี้นะ เอาก็พยายามรักษาให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี ต่อไป ภาวนาแล้ว ได้ตั้งอกตั้งใจภาวนาไหม ไม่เลย ถ้าวันใดเหนื่อยเมื่อยล้าเกียจคร้านขึ้นมาก็ไม่เอาแล้ว เวลาใดคิดหมั่นขึ้นมาจึงค่อยนั่งสมาธิภาวนา อย่างนี้ก็ไม่ชอบไม่ถูกต้อง อันภาวนานั่นน่ะ มันได้ทุกอิริยาบถ เมื่อนั่งไม่ไหวก็ต้องนอนภาวนาไปจนหลับไป นั่น ไม่ใช่ว่านอนแล้วไม่ต้องไม่มีภาวนาเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ เพราะว่านอนลงไปก็ใจดวงเดียวนี้ กายอันเดียวนี้ไม่ใช่แตกต่างอะไรอ่ะ การพิจารณาก็พิจารณากายอันนี้ พิจารณาใจดวงนี้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นนอนลงไปก็เป็นภาวนา นั่งอยู่ก็เป็นภาวนายืนอยู่ก็ภาวนา เดินไปก็ภาวนา พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้เสมอไป เพราะอย่างนี้นะจึงเรียกว่าเป็นผู้ภาวนา เป็นผู้ไม่ประมาท ไม่อ้างการอ้างเวลา เวลาใดก็เป็นเวลาภาวนาทั้งนั้นเวลาควบคุมจิต เวลาประคองจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ เวลาใดก็เป็นเวลาที่เราพิจารณาให้รู้เท่าสังขารทั้งปวง ว่ามีความเกิดขึ้นแล้วแตกดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น เป็นอากาลิโกนี่นะความรู้ความเห็นอย่างนี้นะ อย่าไปอ้างการอ้างเวลา ต้องฝึกให้มันรู้มันเห็นอยู่ตลอดไปเลย ในอิริยาบถทั้งสี่ เช่นความตายอย่างนี้นะ ก็ต้องนึกให้มันเห็นทุก วันทุกเวลาไปเลยแหละ ต้องเตือนตนให้รู้สำนึกอยู่เสมอว่าเราต้องตายนะ ความตายมัน ขวางหน้าอยู่นั่นแหละ หลีกไม่พ้นเลย นี่อย่าประมาทก็แล้วกันไม่ทราบมันจะตายเวลาไหน ถ้าต้องเตือนตนอยู่นี้บ่อยๆเข้าไปแล้ว มันก็สำรวมจิตได้แล้ววันนี้เมื่อมานึกถึงว่า ก็เมื่อเราจะตายจากโลกอันนี้ไปอยู่แล้วนะ แล้วทำไมจะมามัวเมาผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ ผูกพันแล้วเอาไปด้วยได้เหรอ ไม่ได้ เอาอะไรติดตัวไปน้อยหนึ่งก็ไม่ได้ เอาอะไรเราติดไปแบบนี้เอาบุญกับบาปนะ หรือว่ากิเลสที่ยังละไม่หมดนั่นแหละ มันติดตัวไปอ่ะนั่น ต้องเข้าใจอย่างนั้น ผู้ใดทำบุญมากบุญนั้นมันก็ให้ผลก่อน บุญก็มารองรับเอาเมื่อเวลาจิตออกจากร่างอันนี้ไป ผู้ใดทำบาปมากกว่าบุญ บาปมันก็มีอิทธิพลมารองรับเอาดวงจิตนี้ไป เสวยทุกข์อยู่ในนรกอบายภูมิ บุญนั้นค่อยให้ผลในภายหลัง หลังจากบาปให้ผลหมดสิ้นลงไปเมื่อใด บุญนั้นก็ให้ผลต่อภายหลัง มันก็มีแต่เท่านี้แหละที่ติดตามคนเราไปนะ แต่ท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีอะไรติดตามสักหน่อยเดียว มีแต่ความบริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นแหละเป็นหนึ่งไม่มีสองเลย ท่านว่านิพพาน แต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ว่า เป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์จากอาสวะกิเลสทั้งหลาย แต่ถ้าหมดอายุสังขารลงไปแล้ว ท่านก็ว่าท่านผู้นั้นนิพพานแล้ว แปลว่าดับ ดับอะไรกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายไปในสงสารมันดับหมด มันไม่มีเชื้อเหลืออยู่เลย อย่างนี้แหละ เมื่อกิเลสตัณหาอวิชชาต่างๆนี้มันดับจากจิตหมดแล้ว จิตนี้ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะนำไปเกิดอีก ก็นิพพาน ท่านก็บัญญัติว่านิพพาน นั่นแหละ แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือดวงจิตดวงนั้นแหละนิพพานน่ะ ดวงจิตดวงนั้นน่ะหยุดไม่ท่องเที่ยวไปเกิดที่ไหน ท่านก็เลยบัญญัติว่าพระนิพพาน นี้แหละให้พากันเข้าใจ ให้มันแจ่มแจ้ง ถ้าจิตตรงนี้ยังยึดถือ กิเลสตัณหาอวิชชาอะไรอยู่อย่างนี้นะ ตัณหาอวิชชาเหล่านี้นะก็พาดวงจิตนี้ไปหาที่เกิด ในภพนั้นๆในชาตินั้นๆต่อไป นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อ ได้ยินได้ฟังเหตุผลเรื่องชีวิตดังแสดงให้ฟังมานี้แล้ว เมื่อผู้ใดเบื่อทุกข์ภายในสงสารแล้วก็พยายามละกิเลสตัณหาอวิชชานี่ให้มันน้อยไปหมดไปหมดไป โดยลำดับแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานในวันหนึ่งข้างหน้า ให้ได้ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้